นี่จะเป็น อุโบสถ ดอกบัวกลางน้ำ ครั้งหนึ่งเคยมา <coughs> ร่วม สร้างถึงจะเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่ก็อยู่ในจิตในใจในความทรงจำตลอด ที่นั้นมาเข้ากรรมฐาน มาฝึกกรรมฐานสองเดือนสุดท้ายก็ได้มาร่วม สร้างอุโบสถ ดอกบัวแห่งนี้ เป็นดอกบัว อุโบสถกลางน้ำ ที่สวยงาม มาสร้าง